อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
ดูดูดู
เรากระจายเพื่อให้ตัวเล็กมันได้กินด้วยครับ
โอ้ โอ้สวัสดีครับพ่อพงพอเพียงนะครับคลิปนี้พ่อพงจะพามาดูวิธีการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้านะครับอยู่ที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับชื่อฟาร์มว่า มังกรทองฟาร์มตั๊กแตน ปาทังก้าครับ
ของฟาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับคลิปนี้เราอยากจะรู้ว่าวิธีการเลี้ยงตั๊กแตนนี่ เราเลี้ยงยังไงครับเริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นนะครับถ้าสมมติว่า
ต้องเตรียมอะไรก่อน
ถ้าซื้อจากผมไปนะครับเออถ้าสมมติว่าเอาจาก
ครับ
เลี้ยงเริ่มต้นเขาอ่ะเขามันจะได้เป็นไข่ไป
ครับ
ไข่นี่ไข่จะได้เป็นถาด
ครับ
ถาดละหนึ่งพันบาทผมเริ่มจำหน่าย
อืมถาดละหนึ่ง
ครับ
ไหนไหนครับขนาดหนึ่งพันบาทผ่านไหนครับ
พันบาท นะครับ
ถาดจะเป็นถาดประมาณนี้ครับผมจะเรียง
ครับ
อ๋อ
ให้เป็นขีดผมจะสร้างขีดให้เป็นขีดขีดหนึ่ง
อืม
ขีดละหนึ่งพันบาทเขาขายกัน
ฉีดฉีด
ครับ
ครับผม
ละหนึ่งพันบาท
ครับแล้วจะเรียงไว้ในถาดนี้แล้วก็เอาเราถาดเนี่ยไปไว้ในโรงเรือนที่เราจะเลี้ยง
อ๋อ
ครับผม
เราต้องเตรียมโรงเรือนก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โรงเรือนนี่อันดับแรกนี่อย่างเท่าไหร่นะหนึ่งขีดถาดหนึ่งพันเนี่ย
ครับผม
โรงเรือนใหญ่ขนาดไหนครับ
ขนาด เมตรครึ่งคูณสองเมตรก็ได้ครับ
โอ้เมตรครึ่งคูณ
เมตรคูณ
ครับผม
สอง
สองเมตร
ครับ
สำหรับเริ่มต้นนะครับ
ความสูงนี่เราไม่จำกัดครับแล้วแต่เราครับผม
อืมครับ
ความสูงแล้วแต่เรา
เพราะโรงเรือน ครับผม
ได้เฉลี่ยแล้วประมาณกี่ตัว
หนึ่งขีดจะได้อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน ตัวครับ
โอ้ครับผม หลังจากนั้นต่อไปแล้วครับ หลังจากเราได้มาหนึ่งขีดแล้ว
ถ้าสมมุติว่าเราได้ไข่ไอ้ถาดตั๊กแตนมาเนี่ยผมแนะนำให้เอาเอา
ครับ
ใช้ฟอกกี้นะครับ
อืม
ใช้ฟอกกี้เนี่ยฉีดน้ำเช้าเย็น
ครับ
ฉีด
ครับ ฉีดฉีดไม่ให้
ฉีดพรมเหรอครับ
ฉีดฉีดพรม
ครับผมไม่ให้หน้าดินมันแห้งนะครับ
อ๋อนี่นี่นะครับ
อ๋อฉีดฉีดไปเรื่อย
ครับ ครับ
อันนี้หน้าดินหรือขุยมะพร้าวครับนี่
ขุยมะพร้าวอันนี้
อ๋อ
ๆนี่ไม่
ขุยมะพร้าวผสมกับดินดินดินทรายละเอียดครับ
อ๋อ ครับ
อ๋อ
อันนี้ฉีดตอนที่เราอยู่ใน ในอะไรนะโรงเรือนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเอาถาดไข่
เราเราไปวางไว้ในโรงเรือน
ที่เราไปวางไว้ในโรงเรือนแล้วครับ
แน่นะครับ
อ๋อเราไปวางไว้ในโรงเรือนครับ
ครับ
แล้วก็ฉีดฉีดทุกวัน
ครับ ฉีดแบบนี้อ๋อ
ครับ
ฉีดเช้าฉีดเย็น
ฉีดเช้าเย็น
คือให้มันชุ่ม
จน
ครับ
ระยะเวลาในการฟักอยู่จะอยู่ประมาณ ไอ้สิบถึงสิบห้าวัน
ก็จะออกมา
อ๋
ครับแต่หน้าร้อนจะ
เป็นตัวเหรอครับ
อ
ออกไวหน่อย
หน้า
อ๋อ
บางครั้งก็สี่ห้าวันก็
ร้อนจะออก
โอ
เริ่มฟักออกแล้วครับผม
้โอ้ครับ
เพราะว่าหน้าร้อนอากาศร้อนเขาจะโตไวมาก
ครับ
มันออกมาเองใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะออกมาเองครับ
<laughs> ชุ่มชุ่มไปเรื่อยแล้วก็ออกมาเป็นตัว
ออกมามันก็จะมาเกาะตามนี้เหรอครับ แล้วก็ออกมา
ใช่ครับ
ออกมาอยู่แบบนี้เลยใช่ไหมครับคัน
อ๋อ
ครับ
นี้นะโอ้
ครับครับ
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับมีมีอะไร
ไอ้ผมคุยให้เบิ้งป่ะครับ
ครับครับอ่าอ่า
ไหนครับอาลองดู
ลองดูลองดู
คุยให้เบิ้งเนาะ
จะเสียหายไหม
อ่าอ่าอ่าลองดู
โอ้อันนี้เราเอากบหน้าไว้เหรอครับ
ไอ้ ไอ้ใช่ครับไอ้นี้หน้าถ้ามันยังออกไม่หมดมันก็จะเหลืออยู่ในนี้ครับอันนี้มันออกไปเยอะแล้วครับของผมมันออกไปเยอะแล้ว
ไข่ อ๋อ
โอ
มันอ้อกจะหมดแล้ว
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ไข่ไข่จะอยู่ในอยู่ข้าง
นั่นบอกไข่มัน
ใช่ครับ
ล่างอ๋อ
นะครับนะ
ใช่ครับนี่ไข่
ที่เป็นที่เป็นเส้นๆนี่เหรอเป็นหลอดๆเนี่ยแท่งๆเนี่ยอ๋อ
มันมันจะเป็นแท่งๆนะครับ อันอันนี้มันคือมันออกไปเยอะแล้วครับ
ครับ
อ๋อนี่บอกไข่มันนะ
อันนี้มันออกจนหมดแล้วครับเนี่ย
อืม
นี่มันก็จะเหลือบางส่วนเนี่ยมันจะเป็นไข่อยู่ในแท่งเนี่ยมันจะ
อ๋อ
อืม
เป็นไข่เล็กๆอีกอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
อื
อันนี้ก็อีกพรุ่งนี้ก็ออกเป็นตัวแล้วครับเนี่ย
ม
อืมครับ
โอ้
อันนี้คือมันออกไปเยอะแล้ว
ไข่หนึ่ง
ในในในหลอดหนึ่งนี่มีมีกี่ตัวครับ
หกสิบถึงหนึ่งร้อยตัวครับอยู่ในหลอดหนึ่ง
โอ้หกสิบถึง
หกสิบถึงหนึ่ง
มันจะหลอดเท่าแท่งเท่านิ้วมือเท่า
อ่า
เท่านิ้วนิ้วมือครับ
อ่า
อืม
อันนี้คือมันออกไปหมดแล้ว
ครับ
ออกมาแล้วมันก็จะไต่ ออกไปหากินของมันเองมันบอกครับอันนี้
ใช่ครับคุณครับมัน
อืมครับ
อ่า
สีสีอยู่ทางคุณแหละมันคือ
นี่เท่าไหร่กันนี่
อันนี้ออกได้สองสามหมื่นนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูฟาร์ม
สองสามวัน
ฟาร์มอนุบาลนะครับไหน
นี่อนุบาลครับ
เปิดเบื้องนี้เลย
ครับอนุบาล อ่า นี่อนุบาลครับ อนุบาล กี่วันครับนี่
อันนี้หนึ่งถึงสองวันครับ
อุ้ยเขาก็ออกครับพี่น้อง
ครับ
เต้น
เอ้
ดองแดงดองแดงอยู่
ยเพิ่งวันสองวันแต่สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ
สองวันเหรอครับนี่
ครับ
อ่า
โอ้สองวัน
แต่สะอ่อนครับ
เพิ่งออกเพิ่งหวาดนะครับ
นี่เพิ่งออกเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมดู
ออกเมื่อวานครับออกเมื่อวานนี้ขนาดแค่นี้แหละครับ
อันนี้บ่ออนุบาล
ออกแค่นี้ครับสุดยอด
หนึ่งช่วงหนึ่งถึงสองวันนี้เขายังจะไม่กินอะไรครับ
อ๋อ
ยังสิเพิ่นยังบ่ทันได้กินอย่างดอกเพิ่นสิกินหลังสองสามสี่ไปพุ่นละแต่ว่า
โอ้
อ๋อ
ผมอยากแนะนำให้เอาเอาใบกล้วยสิดีกว่าหญ้าคันเอาหญ้ามันมันกินบ่เบิดเอาถิ่มไปมันก็แห้งคือเก่า
โอ
อ
ครับ
้
ืม
ถ้าเอาใบกล้วยมันสิเปียกอยู่เบิดมือมันก็สิกินได้
เนาะ มันซุ่ม
โอ
อยู่เบิดมือ
มันซุ่
้
ครับ
มเนาะ
ครับเพราะใบใบหญ้ามันจะแห้งๆนะครับท่านผู้ชม
เนียนครับอ่า
ดูถ้ามันโดน
นี่นี่นี่ครับให้ให้กล้วยให้ใบกล้วย
โดน แดดส่องหน่อยเดียวมันก็เหี่ยวแล้วครับแต่ว่าใบกล้วยมันยังดูสด
ใช่ครับ
ว่างไว้ยังซี่ล่ะแม่นบ่ครับซ้ำนี่ล่ะ
เพราะมันมีน้ำนะครับ
วางไปเลยครับเดี๋ยวเพิ่นสิมาจัดการ
ใบแก่ใบอ่อนได้เบิดแม่นบ่ครับ
ได้เบิดใบอ่อนใบสอยใบหยังกินเบิด
เออ
ครับ บ่ฮี
สะดวกสบายมากครับ
อืม
ช่วงแรกๆกันผมก็อยากให้ให้กินใบกล้วยนั่นละเพราะว่า เพิ่นกินบ่หลาย
หาง่ายพร้อมเนาะ
อืม
ช่วงนี้เพิ่นกินบ่หลายดอกครับ ใบกล้วยสองใบก็อยู่ได้เบิดมือ
อืม
ครับ
ให้กล้วยใบเดียวอยู่ได้เบิดมือ
ครับ ช่วงน้อยๆ
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
อืม กินง่ายเนาะ
สี่ห้าวันอันนี้ได้สี่ห้าวัน
อ่า สี่ห้าวันโอ้นี่ครับ
อันนี้สี่ห้าวันแล้วห้าวันนี้ก็เริ่ม
สี่ห้าวัน
ดื้อเริ่มหยังแล้ว
มาดูรุ่นสี่ห้าวันรุ่นนี้สี่ห้าวันนะครับ
ครับ ห้าวันไปหาสิบวันนี่นะครับพวกนี้
โอ้นน
อืมอืมอืม
กระโดดไกลแล้วนะครับเห็น
ขนาดสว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 ดเลยพี่น้องสวดนะ นะ
ก็อาหารนี่ก็ยังกินเหมือนเดิมใช่ไหมครับสี่ห้าวันเนี่ยโอ้
ใช่ครับผม
ใบมะพร้าวนี่เป็นอาหารหรือว่าเป็นที่อาศัย
ใบมะพร้าวนี่ผมเอามา เป็นเห็ดหมองมันหลบเพิ่นน่ะนะครับ
อ๋อเป็นที่พักอาศัย
ตอนช่วงอันแรก
เป็น เป็นหมองอยู่
แรกเกิดเนี่ยเพิ่นเพิ่นสินอนลอกคราบ
อืม
เพิ่นสิบ่ได้ไต่ขึ้นมาลอกคราบจังซี่
โอ้
บัดที่นี่มันสิกวนกันไหมครับยามลอกคราบ
ครับโอ้มันจะ
ก็เลยหาอันใบไอ้นี่ถึงว่าเพิ่นมักแดดในการลอกคราบ บัดที่นี่ ยามเวลามัน แดดมันร้อนเนาะบ้านเฮาแดดมันร้อน ยามขันผมปูผมเทพื้นปูนเนาะ บัดที่นี่มันร้อน มันร้อนแล้วมันสิตายยามพอเพิ่นนอนหลอกคาบตอนน้อยๆก็เลยเดี๋ยวเอาทรายเข้าไปไว้จักหน่อย
อ๋อ
เอาทรายสักใส่จักหน่อยหนึ่ง
ได้ได้หดน้ำบ่ครับ
บ่ได้หดครับผมปล่อยเลยครับ
เอาเอาแล้วมันบ่กินน้ำบ่ครับ
บ่กินน้ำครับตั๊กแตนบ่กินน้ำครับ
โอ้เพิ่งรู้เด้นี่ว่าตั๊กแตนบ่กินน้ำพี่น้อง
เลี้ยงง่ายเนาะไม่ต้องไม่ต้องให้น้ำเลยครับ
ได้หาน้ำยาก
แม่นครับกินแต่ใบหญ้าใบกล้วยหญ้ากับพวกหญ้าหวานพวกหญ้านี้เปียเฮา
นั่นเห็นเห็นบ่พี่น้องเพิ่นเพิ่นกำลังกินใบกล้วยอยู่ครับ
แม่นครับตอน
อันนี้อันนี้รุ่นกี่วันนะครับนี่
อันนี้
สิบถึงสิบห้า
สิบ สิบถึงสิบห้าวัน
สิบถึงสิบห้าวันนะครับ
ถึงสิบห้าวัน
สิบถึงสิบห้าวันนะครับ เริ่มเห็นตัวสวยนะครับใหญ่มากครับ อันนี้จากจำนวนสองขีดในใน โรงเรือนนี้ครับสองขีด
สองขีด
โอ้ ไอ้ไอ้นี่ทำไว้เพื่ออะไรครับนี่
อันนี้เอาไว้ให้มันจับลอกคราบครับเวลาเพิ่นลอกคราบยังมีพื้นที่เพิ่นจับยังบ่กวนกันหลายไหมครับ
โอ้ครับมันจะไต่ไปลอกคราบ
แม่นครับ มาครับ
เดี๋ยวจะเข้าได้โรงเรือน นี่ครับตอนนี้เรามาอยู่ใน เรามาอยู่ใน คอก
บริเวณคอก
อ่าคอกตั๊กแตนนะครับนี่ท่านผู้ชม
คอกตั๊กแตน
นี่
เป็นโรงเรือนพูดง่าย
เป็นโรงเรือนนะครับนี่เต็มเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ดู คนเข้ามามันตกใจมันก็บินขึ้นข้างบนเห็นไหม นี่โอ้ข้างบนก็มี
ๆโอ้
ม
มาได้แค่บ้านเฮาสมัยแต่เก่าเอิ้นว่าตั๊กแตนหมูนี่
ี นี่ครับ นี่ มีใบมะพร้าว
ธรรมชาติเออนี่ธรรมชาติเห็นโตเป็นคักแล้วบ้าน
นี่ครับ
นี่ครับพี่น้อง
นี่ ตรงนี้ก็คือที่วางไข่ตั๊กแตนนะครับ เวลาเราจะเอาขายนี่เราก็มาเก็บจากนี่แหละครับนี่
แม่นครับไล่ตอนฟังเดียวมือหอบกันเลย
นี่ครับ โอ้
เก็บง่ายครับ
ครับผมดูในคลิปอยู่เห็นไล่เข้าไปแล้วก็นั้นนี่บางบางตัวมันก็จับคู่กันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ย อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
อันนี้ ยี่สิบวันไปหาหนึ่งเดือนครับ
ยี่สิบวันไปหาหนึ่งเดือนนะครับ
วันไปหาหนึ่งเดือน
สุดยอดตั๊กแตน
ช่วงอากาศร้อนจะโตไวจะผู้ผสมพันธุ์ไว้
ครับ โอ
ร้อนเห็นบ่พี่น้องขึ้นดีครับ
พร้อมขายแล้วใช่ไหมครับนี่
แม่นครับ
ถ้าตอนนี้นี่ถ้าคนมาซื้อที่ฟาร์มนี่เราก็จับในนี้ขายเลยใช่ไหม
ได้ครับ
ไข่เราก็ขายใช่ไหม
ไข่กระขาย
ไข่ในท้องมันนะ มันติดมันกำลังวางไข่อย่างเงี้ยเราก็ขาย
ไอ้ แม่นครับ
โอ้ถ้าเราซื้อถ้าเราซื้อไปไปทำพันธุ์เนี่ยครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการเอาไปทำพันธุ์เนี่ยเราซื้อแบบตัวมันไปเลยกับ
ไอ้ผม
ซื้อไข่มันไปเนี่ยอันไหนที่จะ
ผมบ่แนะนำให้ซื้อตัวสดไปเนาะเพราะว่าอีกซุมนี้อีกบ่โดนก็ตายแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ให้ซื้อเริ่มจากไข่เลยถ่ายอีกบ่โดนค่าเดียวมันก็
อืม
อายุเขา
อืม
ใหญ่
แค่
สามเดือนครับ
สามเดือน
สามเดือน
มีชีวิตอยู่ได้แค่สามเดือน
แม่นครับ
สามเดือนเขาก็เต็มที่แล้ว
อืม
ตัวแม่นี่ไข่แล้วแล้วนี่ตัวตัวแม่ตัวหนึงนี่สิไข่ได้อยู่ประมาณ สองถึงสามครั้งแข่งยาวๆทำนี่สี่เพิ่นสิไข่ได้ประมาณสองถึงสามครั้ง
อืม สองถึงสามครั้งแล้วมันก็สิ้นสุด
แม่นครับ
ชีวิต
แม่นแล้วเพิ่นก็สิค่อยๆตายบ่ตายเดี๋ยวนั้นดอกเพิ่นสิค่อยๆบ่กินข้าวบ่กิน
อ๋อ ครับ
นี่ตรงนี้
หญ้าบ่กินหยังค่อยๆตาย
อืม
ตรงนี้ที่เป็นทรายเนี่ย